มาสู่คลิปสุดท้ายนะคะ คลิปการลงสีให้กับงานที่เราออกแบบนะคะ ขั้นตอนแรกของการลงสีในการทำงานสี ก็คือจะเป็นการไกด์ นะหา concept ของสีก่อน คราวนี้ในการหา concept ของสีเนี่ยไอก็จะ draft ตัวโครงนะคะ โดยที่อาจจะแยกเป็นส่วนๆเป็นชิ้นๆ แล้วก็ดูสีทั้งหมด ของภาพ วางตัวสีที่เราอาจจะ search มาจาก reference นะคะ วาดให้ เต็มตัวแต่ว่าลงสีเนี่ยก็จะเป็นแค่การลงสีแบบแบนๆ เรียบๆก่อนว่าตัวที่เราอยากจะวาดเนี่ยอยากให้เขามีสีอะไรบ้าง ก็คือเป็นการไกด์อาจจะไกด์ทั้งสีที่เป็นเงาแล้วก็สีที่เป็นแสงในลักษณะแฟลตว่าแบนๆยังไม่ได้ใส่ gradient หรือยังไม่ได้ blend อะไรทั้งนั้นนะคะ พอเราเลือกชุดสีที่เราชอบเอามา test ดูเต็มตัว คราวนี้ก็อาจจะมี choice ทำสีไว้เลือกอีกสัก 2-3 แบบว่าเอ้ยเราอยากจะได้คู่สีไหน ก็จะทำการวาดเป็นเหมือนเป็น thumbnail สีเล็กๆค่ะ ก็จะมีไกด์ทั้งสี แสงสีเงาบ้างในบางจุด แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดอีกทีนี้ไอทำตัวไกด์สีสำหรับ character ทั้งตัวไว้ 3 แบบ จากนั้นก็เลือกค่ะ คราวนี้ไออยากจะทำตัวเนี้ยเป็นโทนสีชมพูให้มันดู ขัดกับ concept นิดนึง จะได้ดูไม่รุนแรงจนเกินไปก็จะใช้เป็นโทนสีชมพูดำลงทั้งตัวเลย ลง detail นะคะ อาจจะมีแทรกแสงเงาบ้างเลยบางจุดถ้าเราดูแล้วแบบอยากจะ ทำให้มันดูนูนขึ้นมาเพื่อที่จะ test แสงเงาแล้วเป็นตัวไกด์สีอื่นๆต่อไปนะคะ จากนั้นก็จะมาเก็บ detail เล็กๆน้อยๆรายละเอียดของภาพ พวกนี้จะทำสีไม่เยอะนะ ไอก็จะไกด์ไว้สัก 1-2 สีที่จะไว้ใช้ ในงานโจทย์มันก็คือเหมือนแดงดำแต่แดงเนี่ยเราไปผสมขาวใช่ไหมคะ มันก็คือจะมี2สี ดังนั้นชมพูเราจะใช้ในเฉดไหนก็ได้เพิ่มค่าน้ำหนักเอาเป็นชมพูจัดๆ เป็นชมพูผสมขาว เป็นชมพูผสมดำนะ ก็อยู่ในหมวดเดียวก็เหมือนทำงานเหมือนสีเดียวแต่ไล่ค่าน้ำหนักของสีเอา แล้วก็เติมแสงเงาไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มค่าน้ำหนัก เติม detail ของสี คราวนี้เราอยากให้งานมีมิติมากน้อยแค่ไหนก็ สร้างเป็น layer เสริมขึ้นไป อาจจะมี layer ของสีที่เป็นสีเรียบๆก่อน พร้อมกับการลง detail เล็กๆน้อยๆ แล้วก็อีก layer หนึ่งให้เป็น layer ของเงา นะคะ อีก layer หนึ่งก็ให้เป็น layer ของแสง อันนี้ไอก็จะลงเนี่ยค่ะ สีแบนๆ ไปเลย ก็คือวาดเป็น shape แล้วก็เทสีลงไป นะคะ ระบายสีหลักๆ ทีละจุดไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างเป็น layer อันไหนที่ต้องการที่จะทำแสงเงาเงี้ย เราจะสร้าง layer ของชิ้นสีนั้นๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ระหว่างทำไปก็เติมแสงเงา หรือสีที่มืดให้เห็น depth นิดๆ แล้วก็เติมไฮไลท์ลงไปเลยก็ได้นะคะในงานตรงชิ้นส่วนนั้น ส่วนแสงสีโดยรวมเราค่อยไปทำในกระบวนการสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ความลึกก็จะไม่ได้บางอันนะคะ ความลึกบางอันก็จะไม่ได้ blend นะคะ ก็จะให้เห็นเป็นขอบความต่างระหว่างสีที่เป็นแสงกับสีที่เป็นเงาอย่างชัดเจน แล้วก็คัดเหมือนไฮไลท์ขึ้นมาสีที่สว่างนะคะ แค่นี้ก็คือเหมือนจะทำ3เลเวลเท่านั้นเองค่ะ ส่วนถ้าต้องการให้มันนวลเนียนก็คือการแค่ blend เดี๋ยวจะ blend ให้ดูตรงช่วงของคอนะคะ ตรงนี้ไอจะทำเป็นเหมือนสีแค่ แฟลตๆก่อนอ่ะ อย่างหูอันเนี้ยพอเราลงสีเข้มแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา blend อีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันดูนวลๆเนียนๆมีมิติ ส่วนอยากจะให้มันมีมิติลึกตื้นมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความเข้มของเงา อันนี้ก็ขั้นแรกก็คืออาจจะยังไม่ได้ทำให้มันเป็นเข้มมากให้มันดูลึกมากนะคะ ก็คือจะ blend ระดับแรกก่อน ก็คือใส่เหมือนเนื้อสีให้แบบเฮ้ยสีขาวมันดูขนหมีมันดูมีมิติเหลือบๆหน่อย ให้มันดูมีสีแทรกเข้ามา แต่ยังไม่ได้ทำจุดที่มันลึกมาก แล้วก็ใช้อุปกรณ์การ blend นะคะ ถูขอบขอบ โดยใช้แปรงแบบ soft brush นะคะ การใช้ soft brush ก็จะ blend ได้ง่าย มันก็จะดูฟุ้งๆ คือไม่เป็น hard edge ก็คือขอบไม่คมจนเกินไป ขอบระหว่างจุดเชื่อมต่อของสี blend ทุกจุดเลย สำหรับตัวผิวสีของคุณหมีนะคะ แต่ตรงเงาอื่นๆเนี่ยไอก็จะไม่ blend ก็ปล่อย คราวนี้ก็จะมาเติมค่าน้ำหนักเพิ่มนะคะ แต่จะไม่ได้ทำให้มันเป็นเงาให้มันดูลึก เพราะว่าอยากทำให้มันเป็นงานแบบกึ่งแบนกึ่งมีมิติ เล็กๆ อันนี้เราก็จะเติมความมืดแต่ไม่ได้เป็นมืดแบบใช้สีดำนะคะ จะเป็นมืดเหมือนแบบชมพูเข้มๆ ให้แขนมันดูมีความโค้ง นิดนึง พอเราลงสีที่พวกนี้มันอาจจะทำเขาเรียกว่าเป็นสีตัวของเขาคือสีชมพู แล้วก็ทำ multiply ลด opacity แล้วก็ค่อย blend blend ก็คือการเกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยนิดๆให้ไม่ดูขอบมันคมเท่านั้นเอง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้เงาที่ตกกระทบลงมาบนแบบวัตถุบนแขนบนเสื้อเราเนี่ย ขอบเขาเป็น คมๆหรือว่าเป็นแบบแนว soft ๆนะคะ อันนี้ก็จะผสมกันมีทั้ง soft ทั้ง hard การทำสีพวกนี้ก็จะมีสีหลักสีที่เราใช้แล้วก็สีที่เป็นเงา แล้วเดี๋ยวก็จะไปเติมสีที่เป็นแสงเนี่ยจะทำอันสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์นะคะ อันนี้เราก็จะทำแบบเหมือนเข้มแล้วก็เข้มลงไป อันนี้อยากให้มัน blend ก็ ใช้อุปกรณ์ blend กับ หัวแปรง soft brush แตะๆ จากนั้นคราวนี้ความพิเศษของนี้ก็คือจะเอา texture นะคะ หัวแปรงที่เป็น texture มาใช้ในงานด้วย จะเป็น texture ที่จะเป็นแบบเหมือน เส้นเป็นขรุขระ หรือว่าอันนี้คือใช้ texture แบบ half tone ก็คือเป็นเม็ดเม็ดเหมือนงานสิ่งพิมพ์ หรือว่างานที่เป็นใช้เม็ดสี half tone นะคะ ในการทำให้เกิดความน่าสนใจของงาน ก็คือปาดลงไปเลย แล้วก็อาจจะใช้ color burn นะคะ burn ไป แล้วก็ลบ texture บางส่วนที่ไม่ต้องการนะคะ อันนี้ก็จะใช้เนี่ยหัวแปรงที่เป็น texture พวกนี้หาดาวน์โหลดได้นะคะจาก Google นะคะ ก็ของถ้าเป็น Procreate ก็มีเยอะแยะเลย brush ที่เป็น texture ลองหา search คำว่า brush texture หรือว่า half tone brush พวกนี้ค่ะ ก็จะมี เราก็จะมาแตะแตะแต้มแต้ม อันนี้ก็จะเป็นเหมือน texture เหมือนแบบเลอะๆหน่อย สุดท้ายนะคะ ก็จะมาลงส่วนที่เป็น light นะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆที่จะเติม light ก็คือใช้หัวแปรงที่เป็นสีขาวทั้งหมดนะคะ ในการปาดงานแต้มให้มันมีความนูนขึ้นจากสีเดิมนะคะ นี่ก็ลง detail ใส่ texture ประมาณนี้ อันนี้ตรงไหนที่มันดูแล้ว เงาไม่พอก็ค่อยเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตรงคอก็เสริมสีที่เข้มขึ้นไปได้ งาน paint ชิ้นนี้นะคะ เป็นแนวสไตล์แบบแฟลตนะ แต่ว่าเสริมมิติโดยการใช้ texture แล้วก็ความลึกตื้นของแสงเงาเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ paint แบบที่ให้ดูมีมิติมากๆนะคะสำหรับใครที่ส่งงาน final นะคะ ที่ใส่แสงเงา texture ที่อาจจะเพิ่มพิเศษจากปกติที่เคยทำงานนะคะ ก็สามารถส่ง Final Project นะคะ ไว้ที่ใต้โพสต์นี้ แล้วไอจะเลือกบางงานมาคอมเมนต์แนะนำให้เป็นพิเศษนะคะสำหรับคลิปนี้ คอร์สนี้ สวัสดีค่ะ